สวัสดีครับผมตัวนี้ มาดูเลยนะครับนะ Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หน้าใหม่นะครับนะตัวนี้กระจังหน้า สีดำโครเมียมสวยๆเลยนะครับนะสีดำตัดกับคิ้วโครเมียมตรงนี้นะครับแม็กนะครับนี่เราจัดแม็กใหม่ยางใหม่มาให้ขอบ สิบแปด สวยมากนะครับจัดทรงมาหน้าหลังจัดมาให้สวยๆหล่อๆเลยนะครับนะตัวนี้สภาพรอบคันเดิมๆรับประกันโครงสร้างให้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับนะมาดูภายในนะครับนะเบาะผ้าเดิมโรงงานเป็นเกียร์ธรรมดามีหน้าจอเดิมโรงงานมาให้นะครับนะตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ส่งอยู่ประมาณ แปดพัน นะครับนะส่งอยู่ประมาณ แปดพัน ตลอดอายุสัญญาสำหรับลูกค้าประวัติดีไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับนะใครที่กำลังมองหารีโวตัวแคปนะครับมีอยู่หลายคันมากนะครับนอกจากสีขาวเรามีสีบรอนซ์สีดำนะครับนะมีให้พี่ๆเลือกครบหมดเลยนะครับสนใจนะครับซื้อรถซื้อความสบายใจต้องที่นอบออโต้คาร์สวัสดีครับผม